สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยนะครับผม ห้องนี้จะอยู่อาคาร แอล หนึ่ง ชั้น แปด นะครับ เป็นห้องมุมเลย ซึ่งความพิเศษของห้องมุมก็คือจะมีตัวหน้าต่างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งผนังอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ตรงหัวเตียงก็จะมีหน้าต่างอีกบานหนึ่งด้วย ก็คือมันจะโปร่งกว่า เราสามารถเปิดหน้าต่างรับลมได้ดีกว่าครับผม ห้องขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร ไทป์หนึ่งห้องนอนนะครับ เข้ามาจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นก่อนเลย ก็จะมีโซฟาผ้าไซส์สองที่นั่งนะครับ แล้วก็มีโต๊ะกลางกับโต๊ะอเนกประสงค์ข้างๆ อ่าถัดมาฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะมีชั้นวางทีวี ทีวีเรามีให้นะครับหนึ่งเครื่อง แล้วก็ในส่วนของห้องนอนเนี่ยจะ กั้นห้องด้วยฉากกั้นแบบสามบานสไลด์ พร้อมกับที่นอนพร้อมฟูกไซส์ห้าฟุตหนึ่ง หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ท้ายเตียงจะมีแอร์หนึ่งเครื่องอ่าแล้วก็มีตัวตู้เสื้อผ้า built-in ที่ซ่อนอยู่ เรียบไปกับผนังเลยครับ แล้วก็ฝั่งหัวเตียงก็จะมีตัวโต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับผมอ่าอย่างนี้เลย ก็ค่อนข้าง ครบพอสมควร ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ห้องครัว ครัวเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์ครัวให้พร้อมซิงค์ล้างจาน แล้วก็ตู้เย็นแบบหนึ่งประตูครับผม พร้อมกับโต๊ะทานข้าว แล้วก็ตัวเก้าอี้นั่งนะครับผม ห้องน้ำเนี่ยเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่ทางโครงการให้เลย แต่ว่าจะมีฉากกั้นอาบน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกให้ด้วย แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องด้วยนะครับผม ระเบียงห้องจะเป็นระเบียง ไม่โดนแดดนะครับ ระเบียงจะเป็นทิศใต้ วิวจะเป็นวิวลานจอดรถภายในโครงการ วิวลานจอดรถภายในโครงการ ซึ่งฟิตเนสสระว่ายน้ำจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ คอนโดทิวลิปสแควร์อ้อมน้อยนะครับ ตึก แอล หนึ่ง ชั้น แปด ขนาดห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร ห้องมุมนะครับ ห้องนี้ปล่อยเช่าเดือนละ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ที่ผมลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม